ตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันที่
ชายหาด
นึกว่าจะช่วยมาขอทิ้งเพิ่ม
ตรงนั้นทำอะไรคะ ปัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตามที่เห็นในต้นคลิปนะครับ วันนี้นะครับพวกผมก็จะไปเก็บขยะที่ที่ชายหาดกัน สมาชิกของพวกเราก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ แล้วทุกคนก็กำลังเดินทางมาใช่ ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยถึงแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราขอไปเปิดประตูบ้านเพื่อนก่อนนะแป๊บนึงนะ
A few moments later.
ชาดาเพื่อนมาแล้วนะครับ มีอังอังครับ แล้วก็บาร์ตี้ สนุก ยายา โอเค ตอนนี้สมาชิกเราก็ครบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าแบบทำไมพวกเราถึงเลือกที่จะไปเอ่อเก็บขยะที่ทะเลกันนะคนแรกทำไมถึงเลือกที่จะไปเก็บขยะที่ทะเลถามว่าทำไมพวกเรานะครับถึงเลือกจะไปเก็บขยะที่ทะเลกันนะครับสำหรับกันนะครับการคิดว่าภูเก็ตอ่ะมีทะเลสวยๆเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคงมีขยะอยู่บ้างนะครับ ซึ่งพวกผมนะครับก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเก็บขยะให้ทะเลดูสะอาดดูคลีนขึ้นนะครับอ่ะ
สำหรับบาสนะบาสคิดว่าคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ เพราะว่าถ้าสกปรกมันก็อยู่ไม่ได้ย่าคิดว่าไง
สำหรับย่านะคะย่าคิดว่าสัตว์ทะเลนะคะต้องมีบ้านที่สวยไม่สกปรกนะคะแล้วก็ save ภูเก็ตด้วยค่ะ
สวยมาก
คงต้องมาแล้วแหละ
อ่ะคนสุดท้าย
เอ่อสำหรับนกนกคิดว่าอยากให้ทะเลสะอาดแล้วก็ได้มีมุมถ่ายรูปสวยๆกันให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆค่ะ
อืม จริง ๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะก็ถือว่าได้สร้างภาพลักษณ์ให้ภูเก็ตดูน่าอยู่น่าเที่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้ดึงดูดนักภูเก็ตเข้ามาเนาะก็ช่วยๆกัน โอเคครับ แล้วก็หาดที่เราเลือกกันนะครับ ก็จะเป็น
แหลมตุ๊ก
อ่ะเหลือตุ๊กแกครับงั้นเดี๋ยวเรา
ไปกันเลย
ไปกันเลย ไปกันเลยครับไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเอาดูโคตรสวยโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ถึงกันที่
ชายหาดนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
แหลมตุ๊กแกของเรานั่นเอง
แหลมตุ๊กแกนะครับ แล้วเราก็มีถุงดำถุงมือ ก็จะสลับ
แล้วก็ลูกชิ้นค่ะแอบซื้อหิวมาก
โอเคสี่คนพร้อม
She's a Mona Lisa. Every
ไปนะครับของเรานะครับ
ตอนดีๆมันเหมือนโคมลอยอยู่นะเว้ย ทุกคนเราเริ่มแบ่งจากตรงกลางนะ แล้วเราก็จะแบ่งกันไปสองฝั่ง ฝั่งละสองคน ไป
Follow into beautiful places.
Everyone is not around.
ไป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 
ไอ้มึงกูเจอปืน
เฮ้ย ปิ้วปิ้ว ทาดาก็เก็บได้ประมาณนึงแล้วครับ ก็คิดว่าคงจะหมดแล้ว เพราะว่าเขาก็มีการเก็บในทุกๆวีคนะครับ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในหาด
แหลมตุ๊กแก
ก็หวังว่าพวกเราทั้งสี่คนนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยให้หาดมีชีวิตชีวามากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันเก็บขยะทิ้งขยะให้ลงที่วันนี้นะครับพวกเราลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนน่าสงสารนะเนี่ย นึกว่าจะช่วยมาขอทิ้งเพิ่ม โอ้โห ลุกคือได้ป่ะแบบเนี้ย ได้ไหม ได้หรอ
เหมือนเลย
เหมือนอะไร
ได้เป็นคนเก็บขยะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้นำชุมชนหมู่บ้านเกาะสิเหร่นะครับ
ใช่ไหมนะ
ถามว่าเออปริมาณขยะในเนี้ยครับมีการจัดการกันยังไงบ้างครับ
มันจะเป็นทุกอาทิตย์จะมีกิจกรรมของเด็กๆเขาเก็บขยะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาช่วยจัดการขยะบริเวณชายหาดอีกหนึ่งแรงนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ